สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมและ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องดินด่วนชาแนลอีกแล้วครับ วันนี้จะพามาดูช่องพี่บ่าวท้าวนะครับ รีวิวครับ <coughs> นี่ผมก็ติดตามพี่เขามานานอยู่นะครับเนี่ย ผู้ติดตาม 2.16 2.16 ล้านคนนะครับ ผู้ติดตามนะครับ พี่บ่าวท้าวนะครับ ช่องของพี่เขาก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับนี่ พิมพ์ตามนี้นะครับ แล้วก็โปรไฟล์ก็จะเป็นนี่ครับ รูปหน้าตาคนหล่อๆ ครับ ช่องจริงนะครับ ช่องจริงผู้ติดตาม 2 ล้านนะครับ แต่ใครที่ก๊อปก็เลิกเถอะนะครับ อย่าไปก๊อปช่องคนอื่น มันไม่ดีครับ หรือใครที่จ้องจะเอาคลิปจากช่องพี่บ่าวท้าวหรือช่องอื่นๆ ที่ผมเห็น มีหลายคนนะครับที่เอาคลิปจากช่องดังๆ อื่นๆ มาทำในช่องตัวเอง อย่าหาทำนะครับ คุณอาจโดนแจ้งความจับได้นะครับ นี่คือช่องของพี่บ่าวท้าวนะครับ วิดีโอครับ <coughs> วิดีโอของพี่เขาเยอะ เดี๋ยวผมจะพามาดูวิดีโอเก่าที่สุดก่อนนะครับ เก่าสุดเมื่อ 4 ปีที่แล้ว เคฟไทบ้านครับ นี่ครับ เก่าสุดครับ คลิปแรกเลยก็ว่าได้ครับ เป็นคลิปแรกของช่องพี่เขาเลยครับ คลิปเก่าสุด ขนาดคลิปแรกยอดวิว 3.4 แสนครับ คลิปแรก คลิปสองก็ 30,000 ก็คลิปแรกเลยนะครับ 300,000 คลิปสอง 30,000 คลิปที่สาม 900,000 เลยนะครับ คลิปที่สี่ก็ 20,000 อยู่หลักแสนแล้วก็หลักหมื่นนะครับ ลงมาเรื่อยๆ ครับ ตอนนี้ยังไม่มีหลุดลงไปหลักพันนะครับ <coughs> พี่เขาทำเมื่อ 4 ปีนะครับ ช่อง ดูครับ วิวของช่องพี่เขาก็ยังไม่ลงหลักพันเลยครับ มาดูว่ามีคลิปไหนอยู่หลักพัน ตอนนี้อยู่หลักหมื่นแล้วก็หลักแสนอยู่ครับ ยังไม่ลงไป ยอดวิวยังไม่ลงพันครับ ดูครับ คลิปไหนจะมียอดวิวพันกว่าครับ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะครับ ผมถ่ายอัดอยู่ข้างนอกนะครับ บรรยากาศเย็นๆ ครับ ข้างนอก ลมหนาวๆ ครับ อยู่จังหวัดขอนแก่นครับ บรรยากาศเย็นๆ หนาวๆ ตอนนี้ก็อยู่หลักหมื่นถึงหลักแสนนะครับ คลิปพี่เขา ตอนนี้ครับ หลักหมื่นถึงหลักแสนนะครับ ยังไม่มีลงมาหลักพันเลยนะครับ สุดยอดเลยครับ ช่องนี้บ่าวท้าวครับ ผมดูคลิปพี่เขากินอาหารเนี่ย โอ้ สุดยอดเลยครับ อร่อยครับ ขนาดผมดูเนี่ย ผมต้องดูตอนกินข้าวนะครับ หรือว่าพี่เขาลงคลิปตอนไหนก็ผมต้องมีอะไรมากินด้วยครับ ดูไปด้วยกินไปด้วย ได้ฟีลครับ โอ้โหครับท่านผู้ชม ตั้งแต่เลื่อนมายังไม่มี โอ้ นี่ครับหลักพันมาแล้วครับ คลิปหลักพันเมื่อ 2 ปีแล้ว นี่ครับ คลิปนี้นะครับ นี่ครับ 7.8 พันนะครับ อันนี้ลงมาหลักพันแล้วนะครับ แต่มีจากพันมาก็ 800,000 วิวแสนวิวล้านมาอีกครับ นี่ครับ ตอนนี้ที่ผมเห็นหลักพันอยู่ตกอยู่คลิปเดียวครับ วิวหลักพัน ตอนนี้ผมเห็นอยู่คลิปเดียวครับ มาดูว่าจะมีกี่คลิปครับ ไปเรื่อยๆครับ เมื่อกี้มีคลิปหนึ่งหลักพันครับ เกือบพันเกือบหมื่นครับ หลักพันเกือบหมื่น เราเลื่อนดูเรื่อยๆครับ ว่าจะมีอะไรหลักพันไหม ยังต่ำไม่หลุดหมื่นนะครับ วิวของช่องพี่เขาครับ หมื่นจนถึงล้านเลยนะครับ <coughs> พี่เขาทำคลิปกินบางช่องนะครับ บางช่องที่คิดคอนเทนต์ทำคลิปดีๆก็ไม่ดังนะครับ คิดคอนเทนต์ทำคลิปออกมาดีๆ แล้วก็ถ่ายหลายอย่างเหมือนยูทูบเบอร์หลายๆช่องก็ไม่ดัง วิวก็ตกอยู่นะครับ บางช่องแบบว่าเคยมีวิวหลักแสนหลักล้าน ตกลงมาเหลือหลักหมื่นหลักพันอย่างนี้ครับ บางช่องนะ แต่ดูช่องพี่เขาเนี่ยไม่หลุดหมื่นถึงล้านได้เลยนะครับ หลักพันผมเห็นอยู่คลิปเดียวนะครับ เดี๋ยวรอดูไปเรื่อยครับ ว่าจะมีคลิปไหนไหมครับ ช่องคุณภาพเลยนะครับ อีกช่องครับ ช่องบ่าวท้าวครับ ถ้าใครดูช่องพี่เขาก็ ถ้าใครไม่เป็นคนภาคกลางฟังภาษาอีสานไม่ค่อยรู้เรื่องก็ดูแต่คลิปก็ได้ครับ หรือว่าเรามาฟังช่องพี่เขาก็จะได้แบบว่าเรียนรู้ภาษาอีสานไปด้วยครับ ถ้าใครเป็นคนภาคกลางหรือภาคอื่นครับ มาดูช่องพี่เขาก็จะได้ฟังภาษาอีสาน เวลาพี่เขาเปิดคลิปก็จะพูดเป็นภาษาอีสานนะครับ เป็นภาษาท้องถิ่นประจำท้องถิ่นของคนอีสานเราเลยครับ อย่างของผมก็อยู่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ผมอยู่จังหวัดขอนแก่น อำเภอน้ำพองครับ อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่นนะครับ ที่ผมอยู่นะครับ แต่ว่าเราหาไปเรื่อยๆ ครับ ตอนนี้ยังไม่เจอวิวหลักพันเลยครับ เจออยู่คลิปเดียวครับ ผมคิดว่าน่าจะไม่มีแล้วครับ เพราะส่วนมากเลื่อนดูก็จะมีหลักล้านหลักแสน แล้วก็ส่วนมากจะหลักแสนที่ลงมาเรื่อยๆ ครับ แต่ช่วงพี่เขาทำแรกมีหลักแสนแล้วก็หลักล้านนี่ครับ แล้วก็มีหลักหมื่นนะครับ แต่เลื่อนมาเรื่อยเจอแต่หลักล้านหลักแสนนะครับ ยังไม่หมื่นก็เห็นบางคลิปครับ แต่หลักพันเนี่ยเห็นคลิปเดียวเลยครับ หลักพันเห็นอยู่คลิปเดียว <coughs> ผมว่าน่าจะไม่มีเลยครับ หลักพัน หลักพันไม่มีครับ ส่วนมากจะหมื่นถึงล้านขึ้นไปครับ หลักพันอยู่คลิปเดียวครับ ที่ผมเคยเลื่อนดูอยู่ครับ <coughs> มาดูคลิปที่ยอดนิยมนะครับ ยอดนิยมที่สุดก็คลิปถ่ายกับพี่อีทนะครับ พี่อีทโปงลางสะออน ช่องสแต็กแดกตับนะครับ นี่ครับ พาไปดูครับ
เห็น Voice เราปะ
ไม่เห็น Voice Wafer Choco แต่งไม่ได้
นี่คือช่องของพี่อีทนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ
นี่คือช่องของพี่อีทนะครับ
มื้อนี้พ้อกับบ่าวท้าวแล้วก็
อีทโปงลางสแต็กแดกตับนะครับ
จากช่องสแต็กแดกตับนะครับ มื้อนี้
นี่ครับภาษาอังกฤษ
มาแล้วครับ พาเพิ่นมา
นี่ครับภาษาอังกฤษครับ
FC ของ
ครับ
สแต็กแดกตับ เดินทางตั้งใจมาจาก
นี่คือภาษาอังกฤษนะครับ
ผม
อาจารย์
ชื่อช่องของพี่อีทโปงลางสะออนนะครับ
เป็นยังไงครับ
หัวใจมันเรียกร้องครับ
หัวใจเรียก ฉ่ำ
เป็นตาแซ่บครับพี่น้อง เป็นตาแซ่บหลายๆ ครับ ช่องสแต็กแดกตับปะทะกับช่องบ่าวท้าวครับ
เนี่ย มันต้อง
คนอีสานก็สิกินของดิบๆ จั่งซี้ครับ เป็นวัฒนธรรมมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่แล้วครับ นี่ครับ ตั้งแต่รุ่นพ่อแม่เลยครับ นี่ผมก็กินนะครับ ลาบงัว ลาบหมูดิบอะไร
ถึงบ่
มาถึงเลยพี่น้อง
แซ่บครับ อร่อยครับ อร่อย นี่ครับ
เคยซดน้ำจิ้มบ่
ยอดนิยมก็คลิปกับพี่อีทครับ ก็มี 9 ล้าน 8 ล้าน หลักล้านมาครับ <coughs> นะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องดินด่วน Channel นะครับ แล้วก็อย่าลืมไปติดตามช่องบ่าวท้าวนะครับ แล้วก็ช่องสแต็กแดกตับพี่อีทโปงลางครับ ลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ